คนวันนี้เราก็จะมาเล่น map ดอกันนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเออผ่านห้องหนึ่งร้อยไปให้ได้ จนกว่าเราจะไม่ตุยเย่นะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะผ่านไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวก่อนอื่นจะไปผ่าน เดี๋ยวเราขอไอ้นี่แป๊บนึงนะคะ ปิด อืม ไปกันเลย โอ๊ยแอปอะไรชอบทักมาหาเราบ่อยจัง วันนี้เราจะลองเล่นคนเดียว อ๋อหลายๆคนเนี่ยแหละ โอ้โห มาทุกคนเรามาลุ้นกันว่าเราจะผ่านห้องหนึ่งร้อยได้หรือเปล่า ถ้าผ่านไม่ได้เดี๋ยว อี พี หน้านะลองดูนะ อันนี้เราจะลง อี พี หนึ่งก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลงคลิปกันแบบเงียบๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาคลิปนี้ไปลงใน YouTube ด้วยละ เพราะว่าเราจะไม่ลง TikTok เพราะ TikTok เขาไม่ให้ลงยาวๆ ไป โอ๊ย ไปไปไปกันค่ะ เราเปิดโทรทัศน์นะคะ เรากลัว เพิ่งเริ่มต้นเอง ห้องที่เจ็ด โอ้ย เรารู้แล้วว่ามันโยนได้ โอ้ my god โอ้ย อ๋อ มันต้องกดค้าง อืม โอ้ ไม่นะ คุณมีรู้สิทธิ์ว่า คุณจะ ยังไม่ทันอ่านเลย <gasps> ปลีน ปลีน